สวัสดีครับนี่พาเข้าไร่เก็บเห็ด ไร่จริงๆนะ ขอบอก นี่ โห วันที่เราคอยก็มาถึงครับ เพชรราชานะ ตาลายไหมดู ดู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  โหยังไง เสียท่าเน่าไปแล้วดอกหนึ่งนี่ ขึ้นแล้ว เห็ดโคน เห็ดปวก แต่ขึ้นน้อยอยู่ครับผม ดู สุดยอดเลย นี่คือการที่เราตัดหญ้าอย่างเดียวเลยนะเราพยายามตัดหญ้าว่าเราจะเลี้ยงให้เห็ดมันขึ้นและวันนี้มันก็มาถึงครับ สุดยอดมา หมานหมานเฮงเฮงครับผมนี่ครับดอกแรก โอ้ย นี่ โอ้โห ฟินฟินเลย ดอกนี้กินน่าจะกินได้อยู่ เอาแค่ นี่ เอานี่ไปแค่โคน ขึ้นแล้วครับผม เข้าไร่เก็บเห็ดโคนเห็ดปวก นี่ครับ เหลือเห็ดละโงกอย่างเดียวที่ยังไม่ขึ้นเห็ดเพาะ นั่นแหละเห็ดเพาะขึ้นมีแล้วแต่มันน้อย ดู ปีนี้เงยเห็ดโคนขึ้นแหกแผ่นดินแน่ ดู เก็บเห็ดโคนยั่วๆจ้า โอ้โห ฟินฟินเลย ขึ้นแล้วจ้ะ เราพยายามพอฝนตกๆเนี่ยเราพยายามมาดู หรือไล่อะไรก็ได้มันไม่จำเป็นนะก็แค่ว่าเราไม่ทำลายปลวก มันเราก็ จะ ปลูกสวนปลูกป่าไว้ปลูกอะไรไว้กินเราไม่ฉีดยาไม่ใช้สารเคมีนะ เราตัดแต่งให้ดีๆนะ นี่ครับมันจะเป็นแบบผมเนี่ยจะมีธรรมชาติให้กิน เราไม่ได้ไปหาในป่าที่มันเป็นนั่นนะ ดูมันก็ขึ้นตามในไร่เราเงี้ยเข้าไร่เกตโคนครับผม ก็ประมาณเนี้ยใต้ต้น มะลุม แล้วดูขนุน เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆดูว่ามันจะมีอีกไหม ครับผม สุดยอด ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ และแล้วสิ่งที่รอคอยก็มาถึง นี่ครับ ตุมๆ โอ้โห นี่ เห็ดจมูกหมู เห็ดเท้าช้างนะครับ คือหนึ่งเรา ไม่ปลูก เราทำไร่ทำอะไร เราไม่ใช้สารเคมี เราใช้การตัดนะครับ แล้วผมก็ทำสำเร็จ ไปดูครับผม ดู สุดยอด เห็ดกล้วย เห็ดที่เง่าขึ้นตามเง่ากล้วยครับ เห็ดปวกไม่ขึ้น เห็นขึ้นแต่เห็ดจมูกหมู ครับ ก็ เราได้อาหารแบบยั่งยืนในการที่เรา ปลูกต้นไม้แล้วเราก็สามารถที่ไม่ใช้สารเคมีในการดูแลนะครับ เราก็จะได้เห็ดเนี่ยเห็ดปวก เห็ดโคนนี่นะครับกินโดยคือการ ปลูก เพื่อประโยชน์อันยั่งยืนครับ ปลูกพืชปลูกป่าปลูกไม้เนี่ยเห็นไหม เราจะมีของกินแล้วมีพืชผักอาหารกินแบบ พึ่งพาเองแล้วก็ปลอดสารพิษแล้วก็สร้างรายได้ได้ สามารถทำรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับ อย่างเห็ดปวกเห็ดโคนเนี่ยครับ โลหลายตังค์ครับผมเนี่ย ถ้ามันขึ้นจำนวนมากแปลงใหญ่ๆเราก็ได้ตังค์แล้วก็พืชผักที่เราปลูกตามในสวนเนี่ยมันก็จะได้ราคาได้กินเหมือนกัน แล้วการที่ไม่ใช้สารเคมีมันจะทำให้เรามี ทั้งประโยชน์จากต้นไม้ที่เราปลูกที่เราได้ตังค์แล้วก็จากธรรมชาติที่ช่วงฤดูฝนนะครับ หรือเราจะทำนอกฤดูได้นะครับ นี่ โชว์แล้วก็เห็ดจมูกหมูนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนี่ดอกมันก็ใหญ่ขึ้นตามบ้าน นี่ ก็มาฝากกันนะครับ ดอกมันค่อยใหญ่มันค่อยเยอะก็พอได้อาหารมื้อนึง เพิ่งขึ้นนะครับรอบแรกของที่ไร่ก็โอเคก็มาฝากกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะจ๊ะ